คนอย่างเงี้ยเหรอ ฮัลโหล
หรอ
เคลียร์กับแฟนได้หรือยังอะ
อืม
เราขอโทษนะที่เราเป็นต้นเหตุอะ
อืม
อย่าโกรธเราเลยนะ
อืม แป๊บนึง
เดี๋ยวก่อนเรามีเรื่องจะบอก บิง
หรอ
บิง
หืม
เขาว่ายังไงบ้าง
หืม
เขาว่ายังไงบ้าง
เปล่า เปล่าเปล่า
เขามาอีกแล้วบิงวิ่งหนีบิงวิ่งหนีหนีแล้วหนีไปบิงอย่ายุ่งบิงหนี บิง บิง
อ่าฮะ
เราจะอุ๊ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวก่อน ฮัลโหลฮัลโหลใครอ่ะเฮ้ยใครอ่ะ
เออ แล้วทำไม
นี่มึงใครอ่ะ หยุดนะหยุดอะไรหยุดใครอ่ะ อะไรเอามัน
เป็นอะไร
เฮ้ยนี่มึงเป็นใครอ่ะ
แล้วทำไมอะ
มาคุยอะไรกับอลิส
แล้วทำไมอะต่อยกูปะล่ะ
ไอ้สัส มึงไปแค่ทอมเดี๋ยวระวังจะเจอกูเย็ดเดี๋ยวกูเจอกูเย็ดมึงเป็นใครมึงอยู่ไหนมึงว่ามาเลย
ทำไม มาจากอยู่สุขุมวิทยี่สิบสอง
มึงอย่าแมนให้มันมากเขาเลยป่ะอลิสหยุด
เฮ้ยไม่กลัวหรอกมึงรีบมาเลยนะ
หยุดอลิสหยุดหยุดเออ จำไว้นะว่าคนอย่างกูเนี่ยไม่เคยยอมโดนใครสวมเขา
เออเอามาเลย
คนอย่างมึงเนี่ยนะ กูจะบอกอะไรให้นะเว้ยถ้ามึงมายุ่งกับเมียกูอีกมึงตาย กูเด็กช่างกลเว้ย
อืม ช่างเหี้ยแล้วกูไม่กลัวหรอก
มึงไม่กลัวกูเหรอ ระวังท้องเหมือนเลยานะเว้ย คนมีมดลูกอย่างมึงเนี่ยนะจะสู้อะไรผู้ชายแมนๆอย่างกูได้ จะบอกเลยให้มึงเอาบุญนะเว้ย ว่าถ้ามึงยังไม่เลิกยุ่งกับน้องอลิสสุดที่รักของกูเนี่ยนะมึงจะต้องเจอบทเรียนที่แทบว่าชาตินี้เนี่ยมึงไม่มีวันลืมเฮ้อ
ไปบอกน้องเหี้ยอะไรของมึงเหรอเลิกยุ่งกับกูอะไรอย่างเงี้ย
เลิกยุ่งแล้วมึงรับโทรศัพท์ทำไม อลิสมึงมานี่ดิ มานี่
อะไร
มึงมานี่ มันบอกมึงโทรหามันไม่ได้โทรโทรมาเรื่องตอนมาโกหกกู
เอาไอ้เหี้ยเมาส์อยู่ไหนวะ
นี่ กูไม่มีชื่อไม่วันเชื่อหรอกว่าอลิสจะโกหก แล้วมึงก็ไปเคลียร์เมียที่มึงมีอยู่ด้วยนะเมียดีๆของมึงเนี่ย ฝากบอกมันด้วยนะว่า นิ้วเย็นๆหรือจะสู้เอ็นอุ่นๆ
คนละตั้งวะล่ะ
คนละตั้งเหรอ มึงกับกูตัวต่อตัวเสื้อผ้าไม่เกี่ยวปะล่ะ กูจะจัดให้เอาควยแทงหีแม่งเลยแซะ เจอแน่แต่ไหน
ยุ่งกับเมีย
กูจะยุ่งมึงคอยดูกูจะยุ่งกับเมียมึงทุกคน ไอ้อลิสเนี่ยกูก็เย็ดมันแล้ว สิบหกเนี่ยโอ้โหกำลังจะกิ้งแกรชจะกิ้งแกรชจะกิ้งแกรช
มึงเป็นเสียวนะพูดอย่างเงี้ย
นี่กูจะบอกอะไรให้มึงรู้นะเว้ย ว่าคนเราละเกิดมาไม่ว่าจะเป็นเพศเลยนะเว้ยมันก็ควรที่จะรักเดียวใจเดียวไม่ใช่มึงจะวอกแวกรักคนนู้นคนนี้ไปทั่วมึงเข้าใจเปล่า
เออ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 แค่นี้ก่อนแล้วกัน
ทำไมมึงกลัวกูเหรอ
มานี่
มึงกลัวกูเหรอ
ไม่กลัว
ไม่กลัวแล้วมึงฟังหรือมึงฟังกูเนี่ยมึงฟังกูเนี่ยมึงคิดได้หรือยัง ว่ากูโทรมาเนี่ยกูต้องการสอนมึงให้รู้จักบทเรียนว่ามึงอะไม่ควรทำตัวแบบนี้มีแฟนก็ควรจะรักแฟนให้มากๆเพราะวันนึงถ้ามึงต้องเสียเขาไปเพื่อไปมึงไปวอกแวกกับคนอื่นนะมึงจะต้องเสียใจไปจนวันตายเข้าใจป่ะชีวิตคนเราเกิดมามันสั้นนะเว้ยถ้ามึงไม่มีโอกาสทำดีกับคนที่มึงรักและคนที่รักมึงอยู่ตอนเนี้ยแล้วมึงจะเวลาที่ไหนไปรักมันนึงถ้ามึงต้องเสียเขาไปแล้วมึงจำไว้มึงไม่วันได้เขากลับคืนมาเวลามันเดินไปแล้วไม่วันกลับมานะเว้ย
อืม
เกิดมาถึงตัวเป็นหญิงแต่ใจเป็นชายก็ต้องแมนหน่อย
อืม เฮ้ยเปิดประตูนี้
ไอ้เหี้ยกูกำลังคุยอยู่ มึงไม่ฟังกูกำลัง
เปิดประตูนี้
เปิดประตูทำไมกูไม่เข้าบ้านกูเข้าบ้านไม่ได้กูบอกขวางมือบอกเขาเข้าบ้านมาเข้าบ้านมาไม่ได้บอกเข้าบ้านมาไม่ได้บอกเข้าบ้านมาทำบอกเข้าบ้านมาปิดประตูแล้วอ่ะ
แล้วอย่าให้เสียงดังได้ว่าไง
นี่มันไม่สนใจกูเลย
เธอ เปิดประตูนี้
เฮ้อ
มึงบ้าไปนั่งในห้องน้ำ มานี่ มานี่
ไมลี่โอ้โห
มึงได้ไปเสียงดังทำไมวะ
ชื่อหมา
มานี่
ชิฟฟานี่มานี่สิลูก เอาบ้างเอาบ้าง เฮ้ยไอ้บิง ไอ้บิง
มึงที่อยากเปิดประตูดิสัตว์
เออบิ
เบาแม่อยู่มึงเร็วๆดิก็มันอยู่ข้างล่างมึงเร็ว
บิบิงครับบิงครับบิงบิงฟังพี่ก่อนนะครับน้องบอก น้องน้องน้องบิงจ๋า
ไม่นี่ มันมีเหตุผลเลยนะ
Miley ฮัลโหล
แต่ถ้าเปิดประตูให้มันมีเหตุผลหน่อย อะไรแล้วทำอะไร แล้วทำไมมันล็อกอ่ะ
ฮัลโหล อีทอมควายกูวางไอ้สัตว์ ไม่คุยกับกู